เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกิจกรรมกันนะคะโดยเราจะเล่นกันตามคำแนะนำดังนี้เลยนะ ที่เราเล่นได้นะคะ เราก็เล่นเล่นไปตามที่เราเล่นได้นะ ไปเล่นกันเลยนะคะเพื่อนๆไปกันเลยค่ะ
ว้าวอาหารน่าทานจังเลยอ่ะ นั่งทานก่อนดีกว่านะ งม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  อร่อยมากๆเลย ลองขึ้นไปข้างบนดีกว่านะ ห้องชั้นสองมีอะไรนะ ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ว้าว ชุดสวยทั้งนั้นเลยเฮ้ ลองชุดนี้ดีกว่า อืม สวยจังเลยอ่ะอืมสวยจังเลย เอ๊ะไหนลองดูซิชุดนี้ดูซิชุดนี้ก็สวยนะ ว้าว สวยดีจังเลยลองชุดนี้ดูซิ อืมสีดำชุดนี้ก็สวยนะ ว้าว สวยจังเลยอ่ะ อืมนี่เธอชุดนี้สวยไหมอืมใส่ชุดไหนดีนะอืมชุดนี้ดีกว่าสวยสุดละ ไปเริ่มทำภารกิจกันเลยไปตรงไหนก่อนดีนะ ไปกันเลย ขึ้นไปตรงนี้ก่อนดีกว่าเตียงนอนเจ้าเหมียวขึ้นไปก่อนเลยไปหาเจ้าเหมียวก่อนเลยนะ
เราจะไปหาทางขี่เจ้าเหมียวกันก่อนนะคะ ว่าจะขี่ได้ไหมนะ
เฮ้ยขี่ได้ละเย้ไปกันเลย <laughs> ไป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  โอ้ยไปซะแล้ว ติ้ง ไปไปไปต่อไปเลยไปตรงไหนดีอ่ะเอ๊ะไปตรงไหนดีล่ะอืมขอฉันเดินดูก่อนนะ เอ๊ะ ไปตรงไหนดีนะ เอ๊ะมีตรงไหนให้เล่นอีกนะ เอ้ยติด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 เอ้ยออกมาได้แล้ว เอ๊ะ อืม เอ๊ะใต้นี้มีอะไรนะเข้าไปดูดีกว่าตัวอะไรนะเอ๊ะนี่ตัวอะไรเนี่ย เอ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้ยไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะอืมอะไรอ่ะ อะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยในนี้อ่ะในนี้ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยโอ้ย โอ้มีหมีมีเพื่อนโอ้ยไม่มีอะไรเลยมีแต่ของอยู่ใต้โต๊ะอ่ะ โอ้ยออกดีกว่าออกดีกว่าอืมเอ๊ะ ไปไหนดีนะ อืม ไปไหนดีไปไหนดีนี่ไงเหรียญเก็บเหรียญดีกว่าเก็บเหรียญดีกว่า อืม ไปไหนต่อดีนะเอ๊ะ อ๋ออ๋ออยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ไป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 อึ๊บโอ้ยไม่ได้อึ๊บเอ้ยได้แล้วอึ๊บ อึ๊บ ไปเร็วกระโดด กระโดดเร็วอึ๊บโอ้ยได้แล้วได้แล้วว้าวสวยจังเลย อืมนี่อะไรอะเปลือกหอยเหรอโอ้ยไข่มุกสวยจังเลยอืมสวยมากๆเลยนะเนี่ยว้าว โอ้ยติดอีกแล้ ว ไปดีกว่า เอ๊ะไปทางไหนได้เนี่ยไม่มีอะไรเลยลงไปดีกว่าเรา ว้าวไปตรงนี้ประตูเปิดได้ไหมเปิดได้ไหมเร็วเร็วเร็วฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้ยเปิดไม่ได้อ่ะอืม เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ ไปตรงไหนดีมีตรงไหนไปได้เล่นกิจกรรมตรงไหนได้อีกอ่ะ อืม แล้วไปเก็บเหรียญดีกว่าตรงนั้นไง ติ๊ง โอ้ สุดยอดเลยไปไหนต่อดีอ่ะอืมไปไหนดีเพื่อผ่านการเดินทางโอเคโอเคไปตรงไหนดีนะ อืมนี่อะไรอ่ะ อืมไปตรงไหนดีล่ะอืมตรงไหนดีนะ คิดก่อนซิไปตรงไหนดีวะตัวเครื่องแป้งสวยดีนะเขานั่งแต่งหน้าเหรอ อืมสวยดีนะเอ๊ะไปตรงไหนดีนะไปตรงไหนดี อืมคิดก่อนคิดก่อนตรงไหนดีนะตรงไหนดีนี่ไงนี่ไง ไปตรงนี้แล้วกันขึ้นไปบนเตียงนอนแล้วกันเนาะอืมขึ้นไปบนเตียงนอนดีกว่าอึ๊บ อึ๊บ อืมขึ้นบันไดต่อเลยขึ้นไปต่อเลยจึ๊บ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  จึ๊บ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 อึ๊บ อืมอึ๊บน้องเหมียวเหมียวอืมน้องเหมียวน่ารักจริงๆเลยแหม นอนหลับดีจังเลยนะเนี่ย อืม แหม น้องเหมียวนี่ไม่ยอมตื่นเลยนะ อืม เราขี่เขาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเราขี่ไปแล้วอ่ะกิจกรรมอ่ะเอ๊ะแล้วเราทำกิจกรรมอะไรอีกอ่ะเอ๊ะขอดูก่อนนะขอนึกก่อนนะอะไรนะ ทำอะไรดีอืมทำอะไรได้บ้างอ่ะอืม นาฬิกาปลุกเหรออะไรอ่ะอืมไปดูดีกว่านี่ไงเหรียญมีเหรียญด้วยมีเหรียญด้วยเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อนสิ อืม เก็บเหรียญเก็บเหรียญแล้วเย้เก็บได้แล้วสุดยอดเลย ไปทางไหนต่อ ไม่มีอะไรเลยมีแต่เทียนนะลงไปดีกว่าอึ๊บ อืมไปไหนดีไปไหนต่อ คิดสิคิดสิคิดคิดคิดไปทางไหนต่อคิดสิ ทางนี้ดีกว่าไปทางนี้แหละอึ๊บไปทางนี้ดีกว่าอึ๊บดึง อึ๊บดึง อึ๊บขึ้นบันไดก่อนอึ๊บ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 นี่ไงเจอแล้วว้าวนี่เลยนี่เลยเจอแล้ว candy นี่เลยปุ๊บกดจะกดไม่ถึงอะ กดไม่ถึงอะกดไม่ได้อะฟึบฟึบฟึบหามุมก่อนหามุมก่อนหามุมก่ กดใหม่อึ๊บ เย้ ได้แล้วฟริ้งยี่สวยมากเลยนี่ไงมีดาวสีชมพูด้วย อืมเก็บเลยเก็บดาวสีชมพูกันนะเพื่อนเก็บเลยเดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อนนะดูก่อนนะจะเก็บตั้งไหนเก็บยังไงดูก่อนนะ อืม นี่ไงเลยกริ๊งได้แล้วเย้
เอ้ยตัวใหญ่ทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย อึ๊บ อึ๊บเราจะไปนอนบนเตียงก่อน ตัวใหญ่ขึ้นแล้วอึ๊บได้แล้ว เก็บเหรียญด้วยปึ้ง